ตระกูลสีบุญเรืองสืบเชื้อสายมาจากสกุลแซ่เซียวในมณฑลโฮหนานบริเวณภาคกลางค่อนทางเหนือของประเทศจีนเมื่อราวๆพุทธศักราช สามร้อยสามสิบห้า หรือประมาณ สองพันสองร้อย ปีล่วงมาแล้ว บรรพบุรุษได้เล่าผ่านกันมาว่าผู้ที่เป็นต้นสกุลคือเซียวเหอมหาอุปราชคู่ใจพระเจ้าฮั่นโกโจผู้สถาปนาราชวงศ์ฮั่นอันเกรียงไกร ต่อมาสกุลเซียวอพยพมายังภาคใต้และได้ตั้งรกรากอยู่ที่มณฑลฮกเกี้ยน จนกระทั่งถึงปลายราชวงศ์หมิงเมื่อราวๆพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ชาวแมนจูได้ยกทัพมารุกรานประเทศจีนแถบมณฑลฮกเกี้ยน ฝ่ายชาวเมืองฮกเกี้ยนซึ่งมีแต้เส้งกงเป็นหัวหน้าได้ร่วมกันต่อสู้เพื่อกู้แผ่นดินหมิงแต่ก็ต้องพ่ายแพ้กำลังคนจำนวนมากของแมนจู จึงได้อพยพข้ามทะเลมาตั้งหลักปักฐานอยู่ที่เกาะฟอร์โมซาหรือไต้หวัน โดยสกุลเซียวก็ได้อพยพติดตามมาด้วย และต่อมาเมื่อชาวแมนจูยกทัพติดตามมาอีกพรรคพวกของแต้เส้งกงก็ต้องพ่ายแพ้ลงอีกครั้งหนึ่งหมดหวังจะกอบกู้แผ่นดินหมิงขึ้นมาได้ สกุลเซียวจึงแตกออกเป็นสามสายหนีออกจากเกาะไป สายหนึ่งไปตั้งภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอแต้เอี้ย สายที่สองไปตั้งภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอตงซัว ทั้งสองอำเภอนี้อยู่ในมณฑลกวางตุ้ง ส่วนอีกสายหนึ่งมาตั้งภูมิลำเนาอยู่ที่สหปาลีรัฐมาลายูจังหวัดมะละกา ต่อจากนั้นจึงอพยพมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารแห่งพระมหากษัตริย์กรุงสยามในที่สุด ณ แผ่นดินสยามนี้เองที่สกุลแซ่เซียวได้ตั้งรกรากเป็นหลักเป็นฐานและได้จดทะเบียนต่อรัฐบาลไทยใช้นามสกุลสีบุญเรืองตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา โดยสันนิษฐานว่าเหตุแห่งคำว่าสีบุญเรืองนั้นมีที่มาจากสองข้อ ข้อแรกคือเอาคำว่าสีจากสกุลแซ่เซียวแต่เดิมมาสนธิกับคำว่าบุญเองซึ่งเป็นยี่ห้อของในเซียวเลี่ยงอันบรรพบุรุษท่านหนึ่งของตระกูล ส่วนข้อที่สองคือเอามาจากชื่อบรรพบุรุษอีกท่านหนึ่งคือเซียวบุญเลี้ยงซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของบรรดาญาติพี่น้องสกุลเซียวโดยคงคำว่าสีที่ใช้สอเสือก็เพราะความหมายที่เป็นมงคลของคำภาษาจีนว่าเซียวที่แปลว่าสวยและเป็นต้นหญ้าชนิดหนึ่งซึ่งจะมีสีเขียวเรืองรองคล้ายสีเงินเมื่อต้องแสงอาทิตย์ในยามเช้านั่นเอง
เมื่อคุณลุงทรงอ้วนได้ เป็นผู้ที่บุกเบิก ภาพยนตร์คือหนังเงียบ เมื่อ รัชกาลที่หก ท่านได้ทรงทราบ ท่านก็เลยอยากจะขอชม นายทรงอ้วนก็เอาไปให้ชม เป็นที่น่าโปรดปรานมาก แล้วก็เมื่อเห็นชื่อ เห็นเสียงเข้า ก็เลยบอกว่าเออเวลานี้ ทาง ทางทางรัฐบาลเนี่ยมีความประสงค์จะให้เปลี่ยนชื่อเป็นนามสกุลหมดคนไทย ก็อยากให้เปลี่ยนเป็นนามสกุลเสีย ทางตระกูลสีบุญเรือง ก็เลย ขอพระราชทานชื่อเป็นสีบุญเรืองเพราะต้นตระกูลของเราเนี่ย เซียวบุญเลี้ยง โดยใช้คำว่าบุญเลี้ยงก็เป็น บุญเรือง แต่ว่าสีเนี่ยเราใช้สอเสือสระอีสี ซึ่ง ในหลวงท่านก็เลยทักท้วงว่าการใช้สี มันไม่มีความหมายนี่ทำไมไม่ใช้สครอีสี พวกเราก็ได้แย้งกันขึ้นว่า สีอันนี้มาจาก เซียวแปลว่าสวย แล้วก็ได้ ในเซียวทรงอ้วนก็เลยนำเรื่องนี้มาปรึกษากับ คุณกงเซวุฒิสิงห์ก็เห็นด้วยก็เลยใช้ให้พวกเราเนี่ย เปลี่ยนนามสกุล เป็นสีบุญเรือง
เมื่อแรกเริ่มลงหลักปักฐานในประเทศสยาม สกุลสีบุญเรืองแบ่งออกเป็นสองสาย คือสายของในเซียวเลี่ยงจุ้ย ซึ่งมีบุตรธิดาจำนวนสี่คน คือในเซียวฮุตติ้น ในเซียวฮุตเบ๋ง ในเซียวฮุตเจ๋ง และนางฮุตจู กับสายของนายเซียวเลี่ยงอัน ซึ่งมีบุตรธิดาจำนวนสี่คน คือ นายเซียวฮุตเกียด นายเซียวฮุตเสง นางฮุตเพชร และนายเซียวเคงเหลียน โดยคุณอโนไทยศรีบุญเรือง ผู้เป็นหลานของนายเซียวฮุตติ้น เล่าถึงเรื่องราวของศรีบุญเรืองสายนายเซียวเลี่ยงจุ้ยเอาไว้ว่า
ตามประวัติเนี่ยได้ทราบว่าเชวุติ้นเนี่ย เกิดที่มาลากะ เสร็จแล้วก็อพยพเข้ามาแล้วก็มา อยู่ที่ อำเภอกระทุ่มแบนปัจจุบันนี้ แล้วก็ได้ สมรสกับคุณย่าทองคำ แล้วก็มีลูกชื่อเซียวซองต่างๆหลายคนซึ่งขณะนี้ ที่ดินเหล่านี้ก็ได้ เราพวกเราก็รวบรวมกันแล้วให้ตั้งชื่อเป็นมูลนิธิสีบุญเรือง เพื่อให้เช่าแล้วก็ เพื่อเก็บผลประโยชน์ให้แก่ช่วยเหลือกับตระกูลสีบุญเรืองต่อไป ในเซียวทรงแปะเนี่ยก็เมื่อ ย้ายกันมาแล้วก็ส่วนมากก็มาตั้งรกรากกันอยู่ที่แถวสีลม และก็บ้านอันนี้ ก็ได้สร้างขึ้นเพื่อเป็น ที่ชุมนุมของพวกสีบุญเรืองด้วยเหมือนกัน มากินข้าวกินปลาลูกหลานก็มาชุมนุมกันเป็นประจำ ที่ริมคลองสีลม
สายในเซียวเลี่ยงอันนั้นได้มีการสืบทอดสกุลจากบุตรชายสองคน คือในเซียวฮุดเสงและในเซียวเคงเหลียน โดยในเซียวฮุดเสงนั้นได้รับการยกย่องจากนักวิชาการว่าเป็นผู้บุกเบิกกระแสความคิดแบบประชาธิปไตย ซึ่งเน้นสิทธิเสรีภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของทวยราษฎร์ภายใต้ความจงรักภักดีในพระมหากษัตริย์ และความรักบ้านรักเมือง อีกทั้งเป็นตัวแทนคนจีนในสยาม และเป็นผู้ประสานความสัมพันธ์ชาวจีนไทย ดังคำนิยมของหลวงประดิษฐ์มนูญธรรมเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ว่า จริงอยู่ ในเซียวฮุดเสงสีบุญเรืองได้สืบเชื้อสายมาจากจีน และได้ช่วยเหลือประเทศจีนในการปฏิวัติ และในการร่วมมือบริหารประเทศจีน แต่ในส่วนประเทศไทยนั้น ในเซียวฮุดเสงสีบุญเรืองก็ได้ตั้งใจช่วยเหลือ หนังสือพิมพ์จีนโนสยามวรศัพท์ได้ทำหน้าที่นำให้เกิดมติมหาชนไปในทางระบอบประชาธิปไตย บางท่านอาจจะเฉลียวใจว่าผลประโยชน์ของประเทศจีนและประเทศไทยอาจจะขัดกันขึ้นได้ และความเห็นของในเซียวฮุดเสงอาจจะลำเอียงไปในทางให้เสื่อมประโยชน์แก่ประเทศไทย แต่ข้าพเจ้าได้พิจารณาแล้ว เห็นว่าในเซียวฮุดเสงได้พยายามให้ชาวจีนได้เข้าใจเหตุผลของชาวไทย ไม่ให้ชาวจีนคิดถึงประเทศจีนถ่ายเดียว ให้คิดถึงประเทศไทยช่วยเหลือประเทศไทย เหมือนดั่งในเซียวฮุดเสงสีบุญเรืองได้บำเพ็ญตนอยู่เช่นนั้น
คุณกงนี่ตั้งกันหนุ่มๆแล้วท่านคงมี ใจที่รักในทางด้านศิลป์คือชอบแต่งกลอนแต่งโคลงแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ ชอบหลายภาษาคือคือคือคุณกงนี่เป็นคนโบราณก็จริงแต่พูดได้หลายภาษามากเลยอาจจะเป็นเพราะว่าคุณกงนี่เกิดที่มาลายู พูดมาลายูได้พูดอังกฤษคล่อง แล้วก็พอโต ยังไม่ทันหนุ่มดีก็มาอยู่เมืองไทย คุณคุณกงนี่ชอบศึกษามากในบ้านนี่จะมีตู้หนังสือนี่ คือแทบจะเรียกว่าชั้นล่างตึกชั้นล่างชั้นทั้งชั้นเนี่ยเป็นตู้หนังสือหมดและหนังสือพวกนี้จะแพงแล้วก็หาไม่ได้แม้กระทั่งใน ใน พิพิธภัณฑ์ของเมืองจีนก็ยังหาหนังสือชุดนี้ไม่ได้ แต่ว่าคุณกงท่านมี คุณกงก็เป็นคนที่เรียกว่า เดินทางบ่อย แล้วก็ ตอนหลังรับราชการเป็นจนถึงตอนแรกเป็นเจ้าเมืองกวางตุ้งก่อน แล้วก็ ไปไปมามาทาง รัฐบาลก็ตั้งให้เป็นรัฐมนตรีว่าการพ้นทะเลหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Overseas Minister Minister Prime รัฐบาลจีนดร.สุญญเซนตอนนั้นอยู่ ไม่นานมากนักก็เป็น เชียงไคเชก แล้วก็คุณกงก็เป็นคนที่ดูแลคนจีนพ้นทะเล ทั้งโลก ซึ่งใครๆก็ รู้จักนับถือแล้วก็เดินทางไปเยี่ยมเยียน คนจีนที่อยู่พ้นทะเลมากคุณกงเนี่ยมีลงพิมพ์ทั้งภาษาไทยทั้งภาษาจีน แล้วก็ซึ่งใครๆก็ทราบว่าชื่อจีโนสยามวราแล้วก็ วารศัพท์แล้วก็ สมัยนั้นพวกที่เรียกว่าเป็นข้าราชการระดับสูงของไทยก็ ระแวงคุณกงว่าจะ ยุยงให้พวกคนจีนในประเทศไทยเนี่ยต่อต้านรัฐบาลไทย เพื่อจะทำการ ลบล้างพอดีตอนนั้นมันเป็นสมัยที่ ต่อต้านแมนจูที่เมืองจีนซึ่งคุณกงเองก็มีส่วน ช่วยเหลือการต่อต้านก็เลยกลัวว่าคุณกงเนี่ยจะมาทำอะไรแบบนั้นที่ประเทศไทยของเรา แต่ความจริงไม่มีความคิดเช่นนั้นเลย
บุตรชายของนายเซียวเลี่ยงอัน คือนายเซียวเคงเหลียน ซึ่งได้ย้ายบ้านพักจากบ้านสี่พระยาไปยังบ้านศิวดลบนถนนคอนแวนต์ซึ่งเป็นสถานที่พบปะสังสรรค์ระหว่างญาติพี่น้องในที่สุด
คุณกงนะฮะกับคุณย่าเนี่ยมีโรงสีอยู่ที่ ใกล้ๆวัด สวนพลูค่ะ มีมีโรงสีอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วทีนี้ก็เขาเวนคืนที่เพื่อตัดตัดถนนเจริญกรุงแล้วก็คุณกงก็เสีย ไปแล้วคุณย่าก็ อพยพมาอยู่ที่บ้านศรีพระยา แล้วเราก็ดิฉันก็เกิดที่บ้านศรีพระยาแต่ยังไม่รู้ความเลยแล้วก็คุณพ่อ เซียวเคงเหลียนนะฮะ ก็ได้มาซื้อที่ที่ถนนคอนแวนต์เพื่อจะจะปลูกบ้านศิวดล เมื่อบ้านศิวดลเสร็จแล้วก็ย้ายเขา ย้ายเข้ามาอยู่บ้านศิวดล แล้วก็มีการ ฉลองบ้านใหม่ รวมญาติสีบุญเรืองต่างๆแล้วคุณทรงอ้วน สีบุญเรืองนะ ก็ได้นำหนัง มาฉาย ในวัน ในวันที่เปิดบ้านนะ เรามีเคร่งครัดมาก ระเบียบในบ้าน เวลากลับจากโรงเรียนเซนโยเนี่ยหลายคนต้องเดินผ่านบ้านเรา เราก็ได้เล่นในสนาม สักพักนึงแล้วก็ถูกเรียกไปสวดมนต์เย็นที่หน้าพระข้างบน แล้วเพื่อนหลายคนก็ติดตามไปสวดมนต์ด้วย แล้วสวดมนต์แล้วก็เขาจะแยกย้ายกันกลับบ้าน แล้วเราก็ไปอาบน้ำ รับประทานอาหาร แล้วก็ พอเคลียร์โต๊ะอาหารแล้ว คุณพ่อก็นั่งหัวโต๊ะคุมเราทำการบ้าน ทุกคน report มาที่ไรเราก็เป็นที่หนึ่งเรื่อยนะ ก็คุณพ่อก็บอกดีแล้ว มารินีเนี่ยเขาทวง บอกว่า ไม่เคยให้รางวัลเลย คุณพ่อบอกว่าทำความดีไม่ใช่สินจ้างรางวัล เป็นหน้าที่ของเราที่จะทำความดีเอง แต่คุณลุงเซียวฮุดเสงเนี่ยเป็นคนที่ วอร์มแล้วก็ ไว้หนวดด้วยนะ แล้วก็กินหมากด้วยนะ เวลามาที่บ้านนะ คุณลุงจูบเราทีไรนะ <laughs> เราก็ทั้งหนวดทั้งน้ำหมากนะ <laughs> แต่คุณลุงเนี่ยไปเมืองจีนบ่อยๆ แล้วก็มีของฝากหลานทุกคนนะ มาที่บ้านศิวดลเนี่ย เราได้ผ้าแพรเพราะได้กางเกงจีนอะไรสารพัด ตรงข้ามกับคุณพ่อที่ไม่ค่อยจะชมเชยนะ แต่ว่าก็เป็นหน้าที่ ต้องทำความดีแล้วไม่ต้องสินจ้างรางวัล บ้านศิวดลเดิมนะฮะก็เป็นบริษัท ศิวดล เรามีตึกสามตึก ตึกศรีบุญเรืองหนึ่งแล้วก็ตึกศิวดลแล้วก็ตึก ศรีบุญเรืองสอง แล้วก็ห้างเทพนครนะก็แอนโกกับบริษัทชาร์ปที่คุณ คุณพ่อติดต่อมาตั้งแต่ก่อนสงครามแล้วเดี๋ยวนี้ก็แอนโกกันเป็นบริษัทชาร์ปเทพนคร แล้วก็ ก็ทายาทผู้ชายก็ทำต่อกัน จากพี่จรูนมาพี่โตสิทธิ์แล้วก็จากพี่โตสิทธิ์ก็เป็นลูกชายพี่โตสิทธิ์คือจิตตินศรีบุญเรืองค่ะ
นอกจากความภาคภูมิใจในฐานะของสกุลใหญ่ที่สืบเชื้อสายมาอย่างเนิ่นนานแล้ว ความภาคภูมิใจที่สำคัญของสมาชิกสกุลสีบุญเรือง คือเกียรติประวัติและคุณความดีที่สั่งสมกันมาจากรุ่นสู่รุ่น
ที่ภูมิใจสีบุญเรืองเนี่ยในชีวิต <coughs> ของลุงโนนี่ก็คือว่าเราได้ตอบแทนคุณของแผ่นดินไทย เมื่อเกิดสงครามโลกครั้งที่สองขึ้น อาขิม ซึ่งได้ถูกส่งไปเรียนเมืองจีน ก็ได้รับแต่งตั้งเป็นนายพลตรีประจำกองเสนาธิการของเชียงไคเชก ลุงโนอีกคนหนึ่งก็มีส่วน ได้รับ สมัคร เป็นขบวนเสรีไทยอยู่สายประเทศไทยอยู่ด้วยในกรุงเทพ ที่สีบุญเรืองได้ตอบแทน บุญคุณ ได้ตอบแทนแผ่นดินไทยนั้นเป็นเรื่องที่เราภูมิใจที่สุดก็คือว่า เมื่อญี่ปุ่น <coughs> ขอร้องให้ประเทศไทยประกาศสงครามกับสัมพันธมิตร ซึ่งมี A B C D คือ A ก็อเมริกัน B ก็ British C ก็ China แล้วก็ D ก็เป็น Dutch East Indies นั้น <coughs> เมื่อเสร็จแล้ว ทาง <coughs> สัมพันธมิตรโดยอเมริกาซึ่งเป็นหัวเรือใหญ่ก็แบ่งการปกครองว่าเราจะแบ่งการปกครองเมื่อเสร็จสงครามแล้ว ในที่สุดเมื่อเป็นอย่างนั้นสัมพันธมิตรจีนกับ อังกฤษก็เลย วางแผนแบ่ง การปกครอง ของประเทศไทยออกเป็นสองส่วน เมื่อเสร็จสงครามอังกฤษก็เข้ามาโดยกระทันหันเลยไม่ฟังเสียงเลยเข้ามาเลย เอาเรือบินบรรทุกทหารเข้ามา โดยโชคดี คุณลุงโนก็ได้รับมอบหมายให้เป็น ล่ามประจำกองทัพอังกฤษ อยู่ที่กรุงเทพ ส่วน <coughs> ทางฝ่ายเมืองจีน อาขิมก็ลงมาก็มาพบกัน ก็บอกว่า ขณะนี้ เจียงไคเชกกำลังขอ เครื่องบิน จากรัฐบาลอเมริกันให้บรรทุกทหาร จีน เข้ามาที่ดอนเมืองประมาณ ห้าหกสิบ ลำ อาขิมก็ รีบบินขึ้นไปขอร้องได้พลเอกสตินเวนซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารอเมริกันอยู่ในประเทศจีนว่าให้หยุดยั้งไว้เพราะอเมริกาไม่ได้รับคำประกาศสงคราม และนอกจากนั้นเรายังมีกระบวนการเสรีไทยได้ช่วยสัมพันธมิตรตลอดเวลาฉะไหนพวกสัมพันธมิตรคือจีนกับอังกฤษถึงมายึดครองเมืองไทย ซึ่งอันนี้ ในเซียวทรงขิมเป็นคนช่วยชาติช่วยบ้านเมืองไว้ที่ตระกูลสีบุญเรือง นะส่วนอโนก็ส่วนลุงโนก็หมายความว่าเป็นส่วนเล็กน้อยเท่านั้นเองที่ช่วยทำงานเล็กๆน้อยๆอยู่ในนี้คือสืบราชการลับมาเป็นสายอยู่ในประเทศอยู่ในกรุงเทพเท่านั้นเอง นี่เป็นสิ่งที่เราภูมิใจว่า ตระกูลสีบุญเรืองเราได้ตอบแทนแผ่นดินไทยแล้ว อันนี้ <coughs> ซึ่งเราสำหรับอโนเนี่ยชีวิตก็รู้สึกภูมิใจที่สุด ก็บอกให้ลูกหลานสีบุญเรืองทั้งหมด ให้ภูมิใจในเรื่องนี้ด้วย
ภูมิใจมากบอกตรงๆภูมิใจที่สุดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าหนึ่ง คนในสกุลของเรานี่ ทำงานอย่างสุจริต คือรักษาคำพูดทุกคำที่เคยพูดเอาไว้ ความสุจริตที่คุณ คุณทวดคุณปู่คุณพ่อ ทุกอย่างที่เหนือเราขึ้นไปสอนนักสอนหนาเรื่องสุจริต ซื่อสัตย์สุจริตนี่ต้องมาก่อน แล้วก็รัก ครอบครัว รักกันกลมเกลียวกันซึ่ง ใครๆก็เห็นว่าเรารักกันขนาดไหน คือไปไหนนี่เป็นพวงทุกทีเลย
เนี่ยคุณโกงสั่งสอนเราเป็นประจำนะนอกจากฟังเทศน์แล้วเราก็ สั่งลูกลูกๆก็ว่าไม่ให้ค้าขาย มั่งมั่งมีด้วย สิ่งที่เป็นภัยต่อสังคมเช่นสุรายาเมา หรือค้าชีวิต แม้ที่เป็นบุญนะฮะที่มาเกิดในสกุลสีบุญเรืองเพราะได้ได้ พันธุกรรมที่ดีแล้วก็ได้การอบรมสั่งสอนที่ ต้องระเบียบ ทั้งสุขภาพอนามัยทั้งการศึกษาทั้งทั้งจริยธรรม ถ่ายทอดกันมาแม้จะอยากจะให้รู้คุณพ่อ แข่งเหรียญได้อยากให้รู้ว่า ลูกหลานเนี่ยก็ ก็ก็ได้ได้เขยได้สะใภ้ที่ดีทั้งนั้นนะฮะ แล้วก็ลูก ฉันฉัน ฉันเหลนนะนะ ก็ก็เรียนดีเยี่ยมเยี่ยมกันทั้งนั้น ก็เนี่ยก็คงถ่ายทอดทางยีนมา
อยากจะฝากว่าลูกหลานต่อไปหลังจากป้านี่แล้ว ก็ควรที่จะถือบรรพบุรุษของพวกเรานี้เป็นใหญ่ คือหมายความว่า ความซื่อสัตย์สุจริต มาก่อน สองลงมารัก ญาติพี่น้อง รักคนในสกุลเดียวกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันยามตกยาก หรือว่า เ, เวลาเขามั่งมีสีสุขก็ไม่เป็นไร เวลาเขาตกยากเราต้องยื่นมือไป เหมือนกับที่ ขณะนี้ เราได้ช่วยเหลือคนในสกุลของเรา เท่าที่เราสามารถทำได้ และโดยมากเขาจะต่างคนต่างก็มีอะไร ก็ถึงกัน คือบอกกล่าวซึ่งกันและกัน ทั้งข่าวดีข่าวร้ายข่าวช่วยเหลือข่าวอะไรแล้วก็ ช่วยกัน ขอให้ลูกหลานจำเอาไว้
สมาชิกในสกุลสีบุญเรืองที่มีเกียรติประวัติจากการทุ่มเททำงานให้เป็นประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติมีอยู่หลายท่านด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น นักวิชาการ แพทย์ สถาปนิก นักสังคมสงเคราะห์ นักธุรกิจ และศิลปิน เกียรติประวัติเหล่านี้ย่อมมาจากการที่บรรดาลูกหลานสกุลสีบุญเรืองมักจะได้รับการอบรมสั่งสอนให้ตั้งมั่นอยู่ในคุณความดี พึ่งพาตัวเอง รู้จักประหยัด อดออม ไม่โลภ และอยู่ในศีลธรรม เช่นคำสอนที่ท่านผู้หญิงถวิลประกอบนิติสารให้ไว้แก่ลูกหลานว่า เพชรพลอยจะสะสมไปทำไม ในโรงจำนำมีมากกว่าของเราตั้งมากมาย สะสมวิชาความรู้ ความดีงามไม่ดีกว่าหรือ ใครก็มาแย่งเอาไปไม่ได้ ความรู้และความดีจะอยู่กับตัวเราไปจนตาย พวกเราลูกหลานตระกูลสีบุญเรือง จึงขอให้คำมั่นสัญญากับบรรพบุรุษว่า เราจะดำรงซึ่งความดี ความภาคภูมิใจ และเกียรติยศของตระกูลสืบไป ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใด จะเป็นลูกหลานใคร สิ่งหนึ่งสิ่งเดียวที่พวกเราทุกคนมีเหมือนกัน คือสายเลือดของสกุลที่ตั้งอยู่ในความดีงาม สมดังความตั้งใจของพวกเราที่ว่า สืบสานคนดี สีบุญเรือง